สวัสดีครับพี่น้องครับ บ่าวโอลูกเกษตรช่องตามรอยเกษตรมาอีกแล้วครับพี่น้องครับสวัสดีพี่น้องสุกูสุคนนะครับเด้อ มื้อนี้พาพี่น้องมาอยู่แปลงข้าวโพดเลี้ยงสัตว์หลังนาอีกแล้วครับพี่น้องครับมื้อนี้พาพี่น้องมาเบิ่งนะครับว่าข้าวโพดหลังจากทิ้งน้ำไปแล้วนะครับตอนนี้ก็จะเข้าร้อยวันแล้วพี่น้อง เฮาควรต้องทำอีหยังอีกบ่นะครับควรต้องดูแลรักษาหรือควรที่สิให้น้ำอีกบ่นะครับเนาะ นี่แหละครับข้าวโพดร้อยวันนะครับพี่น้องครับ กระเบิงครับพี่น้องร้อยวันนี่ ถ้าพี่น้องที่สิให้น้ำ ต่อนะครับบ่าวโอว่าบ่ควรให้แล้วนะครับพี่น้องครับเพราะว่าถึงให้ไปนะครับพี่น้องครับ ถึงให้ไป ข้าวโพดมันได้อายุของมันนะครับ ถึงแม้สิให้น้ำไปนะครับ พวกใบ พวกต้นนะครับพวกยอดต่างๆมันก็จะเริ่มแห้งอย่างที่เห็นนี่แหละครับพี่น้องครับ อันนี้ดินยังเปียกอยู่เลยครับพี่น้องครับเพิ่งทิ้งทิ้งน้ำไปช่วงเก้าสิบกว่าวันเนี่ยครับเก้าสิบห้าวันนี่ก็คือทิ้งเบิดจดแล้วครับพี่น้องของบ่าวโอนะครับ เห็นบ่ครับ ข้างบนมันเริ่มเขียวนะครับแต่ว่าข้างล่างอ่ะมันเริ่มใบแห้งเบิดแล้ว นะครับถึงให้น้ำมันก็แห้งคือเก่าครับพี่น้องครับ นี่มาเบิ่งฝักครับ ฝักก็ตอนนี้ก็เริ่มที่สี เห็นไหมบ่ครับ ไหมเริ่มสิเปลี่ยนสีแล้วเปลี่ยนสีแล้วครับพี่น้องครับ เปลี่ยนเป็นสี แดงเข้มแล้วครับก็คือเขาเริ่มแก่คักแล้ว นะครับสังเกตที่ไหมครับเป็นบ่ครับนี่ไหม ไหมเริ่มแดงเข้มเป็นสีเลือดหมูแล้วครับพี่น้องครับ มันก็คล้ายๆกับสีเดียวกับใบล่างแหละครับพี่น้อง นะครับก็เริ่มแก่ ถ้าพี่น้องว่าสิให้ต่อ นะครับเพื่อที่สิ เลี้ยงต้นเลี้ยงใบให้มันเขียวนี่ก็ บ่าวโอว่าบ่มีผลนะครับพี่น้องครับ บ่มีผลก็สิเฮ็ดให้เฮา อ่า เปลือง ต้นทุนเปลืองงบประมาณนะครับในการให้น้ำไป นะครับพี่น้อง ถ้าเก้าสิบมื้อเก้าสิบห้ามื้อนี่เฮาทิ้งน้ำเนี่ย ส่วนหนึ่งก็สิซอยให้เฮาเลยนะครับคือการ ลด พลังงานนะครับลดการสิ้นเปลืองลดเวลา นะครับในการให้น้ำต่อนะครับ สองเลยที่สิได้นะครับก็คือข้าวโพดมันสิแก่ไว ก็คือบังคับแก่นะครับ เห็นบ่ครับ นี่ก็เริ่ม แก่แล้วนะครับเนาะ ใบก็เริ่มแห้งด้านล่าง แล้วยอดด้านบนนี่ช่วงนี้ตัดได้บ่ครับช่วงนี้ตัดได้เลยนะครับพี่น้องครับถ้าพี่น้องท่านใด สิตัด ยอดข้าวโพดนะครับไปให้วัวหรือเอาไปหมักให้วัวกินนี่ก็ ช่วงนี้ได้เลยนะครับพี่น้องครับ เพราะว่ามันก็สิเริ่มแก่เบิดแล้วนะครับสังเกตไหมครับไหมแดงไหมเป็นสีเลือดหมูไปแล้วนะครับ ก็แก่แล้วครับพี่น้องแก่แล้วแต่ว่า ความชื้นมันยังหลายอยู่ มันยังไม่แห้งเต็มที่นะครับ ถ้าสิแห้งเต็มที่ก็ตามอายุเขาครับพี่น้องหนึ่งร้อยยี่สิบวัน นะครับหนึ่งร้อยยี่สิบวัน ประมาณนี้นะครับหนึ่งร้อยยี่สิบวันประมาณนี้ นี่แหละครับ การตัดยอดนะครับพี่น้องครับถ้าข้าวโพดต้นสูงนะครับก็สามารถที่สิตัดใกล้ๆกับฟักข้าวโพดได้นะครับตัดใกล้ๆได้แต่ถ้าข้าวโพดมันต้นเตี้ยนะครับพี่น้อง ก็อยากให้หลีกเลี่ยงหรือว่าตัดให้สูงกว่าฟักแน่จักสามสิบเซนขึ้นนะครับเพื่อว่า รถเกี่ยวนี่ที่สามารถดึงฟักดึงต้น มาหาใบเกี่ยวได้ครับ สิบ่เฮ็ดให้ ฟักข้าวโพดร่วงครับพี่น้องถ้าฟักข้าวโพดร่วงหลาย เฮาก็ต้องไปตามเก็บนะครับพี่น้องถ้าเฮาบ่เก็บมันก็สิสูญเสีย ผลผลิตไปนะครับ นี่แหละครับสังเกตเบิ่ง สังเกตเบิ่งนะครับพี่น้อง ใบลางตอนนี้ก็ เริ่มแห้งเบิดแล้วนะครับเริ่มแห้งดินก็ยังเปียกอยู่เลยครับแต่ว่าด้วยอายุของข้าวโพดนะครับเนาะ หนึ่งร้อยยี่สิบวันนะครับ ร้อยวันนี่เขาก็เริ่มแล้วครับเห็นบ่ครับ ถ้าหนึ่งร้อยสิบวันนี่ก็สิแห้งคักกว่านี้นะครับแห้งเกือบถึงยอดเลยล่ะครับพี่น้องครับ ก็ถึงว่าถ้าจะตัดยอด นะครับเนี่ยยอดเขียวๆอยู่เนี่ย ไปให้วัว หรือไปมักให้วัวให้ เลี้ยง สัตว์เลี้ยงเขาเนาะกินน่ะช่วงนี้ได้เลยครับพี่น้องครับตัดได้เลยนะครับเนาะแล้วก็ สามารถที่ให้ข้าวโพดนี่แก่ไวก็คือบังคับแก่ไปเลยนะครับจริงๆอ่ะตัดช่วงนี้ก็ถือว่าดีมากนะครับก็เป็นการบังคับแก่ข้าวโพดไปนะครับพี่น้องครับ นี่แหละครับ กับพี่น้อง เอฟ ซี หลายๆคนนะครับบางคนเขาก็ อยากที่สิเอาต้นเอาใบ นะครับไปใส่ประโยชน์อีกอย่างอื่นในช่วงนี้หรือให้น้ำไม่ถึงหนึ่งร้อยยี่สิบมื้อนี่ จริงๆบ่าวโอก็บ่แนะนำหรอกครับเพราะว่ามันก็ ฝืนเนาะครับฝืน เขาเรียกฝืนธรรมชาติเนาะครับเนาะเพราะว่าข้าวโพดมันมีอายุหนึ่งร้อยยี่สิบวันนะครับหนึ่งร้อยยี่สิบวันก็ทิ้งน้ำเก้าสิบวันหนึ่งร้อยวันเนี่ยทิ้งน้ำไปเลย นะครับถึงเอาให้ ด้วยอายุของข้าวโพด ใบและต้นมันก็ เหี่ยวแห้งแห้งไปครับพี่น้องตามกาลเวลาของเขาเนาะตามอายุของเขานะครับพี่น้องครับ เอาละครับก็เอามาแชร์มาแบ่งปันนะครับว่าข้าวโพดแต่ละช่วงอายุเป็นยังไงเนาะครับพี่น้องครับ ตอนนี้ก็ของบ่าวโอก็เอามาให้นำเสนอมาให้เบิ่งตอนนี้ก็คือ ก็เขาร้อยวันแล้วครับพี่น้องครับ ก็มาแชร์มาแบ่งปันกันเนาะครับเนาะว่าร้อยวันนี่ อ่ ข้าวโพดอะ มันสภาพมันเป็น ขนาดใดแล้วนะครับใบลำต้น นะครับ อยู่ประมาณใดนะครับยังสดหรือว่าแห้งแล้วประมาณนี้นะครับเอาไว้พ่อแม่พี่น้องได้ เป็นแนวทางนะครับเอามาแชร์หรือว่ามา แบ่งปันกันเนาะครับเนาะสำหรับพี่น้องที่ปลูกข้าวโพดคือกันเนาะครับบ่าวโอกะเพิ่งปลูกมาสี่ปีนี่แหละครับพี่น้องครับก็ด้วย ใส่ประสบการณ์นะครับลองผิดลองถูกมากคือกันนะครับก็เอามาแชร์มาแบ่งปันสำหรับพี่น้องที่ อ่าเพิ่งปลูกหรือพี่น้องที่ปลูกใหม่หรือปลูกมาแล้วแต่ว่าประสบปัญหาก็เอามาแชร์มาแบ่งปันกันครับพี่น้องครับบางพี่น้องที่เพิ่นปลูกแล้วนะครับเพิ่น ประสบความสำเร็จนะครับก็เอามาแชร์ ในคอมเมนต์นะครับ แบ่งปันกันได้ครับพี่น้องครับก็สำหรับคลิปนี้บ่าวโอกะไปกันเด้อครับขอบคุณครับ